มาเบิ่งบรรยากาศ ดูบรรยากาศที่อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา ถนนเมนหลักตอนกลางคืน มาเดิน วันนี้ยังไม่ได้ไลฟ์เลยทุกคน วันนี้ยังไม่ได้ไลฟ์ ขออนุญาตพี่น้อง ลืมคัก ลืมคัก ลืมแน่ ลืมแบบว่าแบบหาจังหวะบ่ได้ได้ไหม หาจังหวะมาไลฟ์บ่ได้ มาเปิดหน้าเปิดตา เอาละพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ทางทิศใต้ ทิศใต้ของถนนนะ ทิศใต้ของ เขาเรียกว่า หัวบ้านท้ายบ้านนะ ทางนี้ท้ายบ้าน ทิศใต้ ทางนี้อยู่ทิศใต้ ตรงโน้นก็จะเป็นทางทิศเหนือ โอ้ย มาอยู่กลางคืนนี่แหละ มาดูวิวยามค่ำคืน ถนนหนทาง มันบ่มีคนนะพี่น้อง มันบ่มีรถแล่น แล่นบ่หลาย เพราะถนนเส้นหลักของตัวอำเภอที่ผ่านตัวอำเภอนี่นะ มันอยู่ขนานคู่กับเส้นซูเปอร์ เส้นซูเปอร์ของนั่น รถก็เลยแล่นเส้นพุ้นหลายกว่า มันยังบ่เสียเวลา แต่นี่มันเส้นเก่าเส้นแก่ เส้นตัวอำเภอเห็นไหม พอเส้นซูเปอร์มันตัดผ่านแล้วมันก็บ่มีหยังแล้วบัดนี้ ต้องเข้ามาในถนน เขาก็แล่นพุ้นแหล้ว แล่นถนนซูเปอร์มันไวกว่า มันจะเร็วกว่า เวลาวิ่งจากพะเยาไปเชียงราย เชียงรายกับพะเยา ขาขึ้นขาล่อง นี่แตกต่างกันแบบนี้เลยพี่น้อง <coughs> ถนนอำเภออื่นเนี่ยบ่เป็นจั่งซี้เด้ อำเภออื่นเนี่ยกลางค่ำกลางคืนมาเนี่ย โอ้ย แน่น เนี่ยมันโล่งซี้ล่ะนะ ช่วงนี้เป็นช่วง ปกติช่วงสงกรานต์ มื้อนี้วันที่ 11 แล้วนะ มื้ออื่น 12 คนก็น่าสิหลาย แต่เป็นหยังว่าเศรษฐกิจบ่ดีบ่ คือจั่งเขาเจ้าคือจั่งบ่ค่อยเดินทางว่ามื้อนี้ ไม่ค่อยเดินทางกันเลย โอ้ ขอบคุณ 18 ล้านดวงตาครับผม มาพูดมาคุยมาทักทายกัน อยู่แม่ใจมาพักผ่อนแล้วก็มาเที่ยวสงกรานต์ด้วย จะอยู่ไม่นานหรอกครับ อยู่สัก8 นาที 10 นาทีนี่แหละโดยประมาณ เพราะว่าก็ เอ้า มาดูถนนเส้นนี้นะ ดูดิ นานๆจะมีรถวิ่งสักทีหนึ่งถ้าเป็นถนนอำเภออื่นนะ รถวิ่งสวนไปสวนมาเยอะแยะเลยเนี่ยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ตอนนี้เดือนเมษานะค่ำมาก็เย็นละ มันไม่ร้อนอ่ะทางเหนือขนาดเมษานะกลางคืนนี่นอนไม่ต้องเปิดพัดลมหรอก มันเย็นสบายสบาย <laughs> ภูเขาเขาเยอะเนาะป่าไม้เขาเยอะ มันก็เลยเย็นสบายสบาย อยู่ไม่นานครับผม อันนี้แหละ ช่วงสงกรานต์ช่วงนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคน สนุกสนานกับการเที่ยวสงกรานต์เล่นนงเล่นน้ำกันสนุกสนานขอให้ มีความสุขกับครอบครัวนะครับผมในวันครอบครัว นี่แหละคือช่วง พอดีว่านี่ก็มาเที่ยวมาบ้านแล้วก็มาบ้านเจ้าของนั่นแหละ เนี่ยบ้านเจ้าของก็อยู่หลังนี้แหละพี่น้อง เนี่ยบ้านหลังนี้แหละ เออ อยู่ติดถนนเลย กลางคืนมาเนี่ยผู้ใดบ่มักเสียงรถเนี่ยนอนบ่หลับแล้วมื้อนี้ นอนบ่หลับแต่ว่าก็โชคดีตรงที่ถนนเส้นนี้รถวิ่งผ่านไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อ๋อค่ำคืนตอนนี้เราอยากเห็นบรรยากาศช่วง สักพัก นั่นน่ะพรุ่งนี้มะรืนเนี่ยถึงจะมีเสียง ดนตรีสำหรับคนเดินทางจากกรุงเทพกรุงเทพมันหยุดกัน13เนาะ13 4 15ก็คือวันสงกรานต์13 4 15คนฉะนั้นคนบางคนเขาก็เดินทางวันนี้แหละ บางคนอาจจะลางาน1วันแต่บางคนก็อาจจะเดินทางพรุ่งนี้เช้าบางคนก็เดินทางเย็นนี้เย็นแล้วก็พรุ่งนี้ตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง นะ แล้วคนทางเหนือเขาจะโอ้ยเวลามาต่างจังหวัดนะ สงกรานต์เนี่ยสงกรานต์กับปีใหม่เมืองเนาะเขาเรียกว่าปีใหม่เมือง ข้อยไปบ่ทันดอก เด้อ <laughs> มาโลดมาโลดรถแน่นหลายสายเอเชียว่าซั่นโอ้รถแน่นใช่ไหมสาวเมืองสาวเมืองสิงห์ เอ้ยไอ้จะบอกว่าไอ้ <laughs> จิ้งหรีดหมดเลยนะ เออ มาเมื่อวานเนี่ย มามันถึงวันก่อนเนาะ มันถึงตอนเมื่อเช้าก็คั่วไปครึ่งหนึ่ง วันนี้ก็ครึ่งหนึ่ง หมดเกลี้ยงเลย วันนี้ไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำชอบ เขาก็เอาไปด้วย แล้วก็กินกับแกล้ม กับแกล้มเขาหมดเลยอะ เกลี้ยงหมดเลย เกลี้ยงเลยอะ อร่อยมากเลย ไข่ทั้ง ไข่ทุกตัวเลยเนาะ สิมาหยัง มาบ่ทันบ่ อ๋อ มาโลด มาโลด <laughs> บ่ได้ยืน บ่ได้รอไผดอก มันยืนเล่นอยู่นี่แหละ มันยืนเล่นอยู่นี่แหละ มันยืนเล่นอยู่นี่ มันยืนเล่นอยู่นี่แหละ บางหันก็บอกไปแล้วเนาะ มายืนเล่นอยู่นี่ บ่ได้ไลฟ์สดกลางเว็นน่ะนะ บ่ได้ไลฟ์สด ก็เลยถือโอกาสมาไลฟ์วันนี้แหละ ไปแบบ ไปนั่งเล่นอยู่กับเขาเจ้าอะนะครับ เบิดมื้อเลย กลับมาค่ำๆ ไปตั้งแต่เที่ยง กลับมาเวลา 5 โมงแลง เออ นั่นแหละ พี่นพยังมาไม่ถึง อ้าว รถมันติดอะ รถมันติด ช่วงนี้รถมันติดเยอะแล้วล่ะ <laughs> นั่งกินน้ำชารอ ไม่ได้รอใครหรอก รอเล่นอยู่นี่แหละ สักพักหนึ่งก็จะลงแล้วเด้อ มาเปิดหน้าเปิดตา เออ <laughs> น้ำอหย่าง น้ำลำไย ทำไมต้องกินน้ำลำไย กินน้ำอย่างอื่นได้ไหม ชอบอำเภอเนี้ย มันเป็นอำเภอที่แบบไม่มีรถวิ่งอะ <laughs> กลางคืนแล้วไม่มีรถวิ่งเลยอะ วันขากลับนะ วันขา สวัสดีครับ แพงคำล่า <laughs> ยินดีต้อนรับ เป็นจั่งใดเนาะ โอ้ ผู้ใด อลิส คุณอลิส อ๋อ เออ ขากลับนะ ผมไม่แน่ใจผมจะได้กลับก่อนหรือว่ากลับนั่งรถทัวร์กลับเอง หรือว่านั่งรถทัวร์อาจจะไม่ได้แวะนะ เผื่อมีงานวันที่ 18 อยากจะกลับไปทำงานเหมือนกัน ถ้าไม่มีก็อาจจะกลับวันที่ 20 และ 20 ก็คือมันมีประเด็นตรงที่ว่าเขาอาจจะไปถึงบ้านพี่สาวเมืองสิงห์ในกลางคืนน่ะ ก็อาจจะไม่ได้แวะ ก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะ เพราะว่าเขาออกจากพะเยาบ่ายๆ น่ะ เพราะบ่ายๆ นี่ บ่ายๆในช่วงบ่ายๆน่าประกาศก็บอกเขาบอกว่าก็จะกลับบ่าย 2บ่าย 3อย่างว่านะเขามาอยากอยู่บ้านเขาก็อยากจะกลับ อยากจะกลับ ช้าๆอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้เจอกันนะพี่สาวเมืองสิงห์วันขากลับเพราะไปถึงตอนนั้นก็น่าจะมืดแล้วแหละ ถ้าออกจากนี้บ่าย 2ถึงตอนนั้นน่าจะมัน ประมาณ 3-4 ทุ่มแล้วแหละผมว่านะ สาวๆเขาขับรถ ด้วย ก็ขออนุญาตบอกล่วงหน้าไปก่อนแล้วเผื่อเหลือเผื่อขาด รถเนี่ยก็จะขออนุญาตลงแล้วเด้อลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ครบ10 นาทีแล้วขอบคุณมากครับผมวันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวพะเยาอำเภอแม่ใจยามค่ำคืนนะค่อยเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณเด้อยกมือบ๊ายบายกันได้เด้อทุกคน